น้องเดือนคิดว่าล้าน 5
แม่น
ทั้งเบิดนี่บ่
แม่น
บ่ <laughs> เฮ้ย เราก็เนาะ ดึกใส่เท่าไหร่บาทนี่ 10 ปลายล้าน
15 ล้าน
โอ้
480,000
บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น เออ อันนี้เป็นหลังข้างหน้ามันเนาะ
แม่น
ตัวแผ่นน้อยนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
นี่จับเอาจีเลย
แม่น
เออ อันโตที่หัวนั่นจ้ะ
ยังอยู่
ยังอยู่
โดย จักว่าถืกน้ำดุเนาะ ก็เลยหัก
มันแบบกาวออกบ่ คือไง
บ่ได้ออก
หักคาเลย
โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่านั่นน้องเดือนนี่เก็บไว้อยู่
เก็บไว้
โอ้ เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ กราบสบายดี สบายดี FC พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพแบบบ่ได้เห็นหน้าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ปาดเด้อ หลังกะสีทางน้องเดือนก็มาฮอดพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าลงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดี FC พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย ยังอยู่หม่องเก่าอยู่พี่น้องเนาะ โดย ปา มาแต่โดนนะบ่เอื้อยนี่นะ
โดย
สีแดงแทงใจขนาดเนาะ โดยสบายดีเด้อทางเอื้อยเลี้ยงกับน้องเดือนเนาะ
ดีใจเนาะ มีอยู่เรื่องกลุ้มใจกับดีใจ
อ๋อ เอาดีใจไว้ก่อน
ดีใจเลย
อ๋อ สีนี่คือทั้ง
ใจเลย
น้องเดือนเว้าในคลิปก่อนแน่เนาะ
โดย ถูกใจเพิ่น
อ๋อ ถูกใจเลยบัดนี้
โดย
สีแดง แจ่มขนาดเลย
แจ่มขนาดเลย
ไม้นี่กับไม้อันน่ะเซล่านี่ก็สีแดงอีก
แม่นถูกทุกอย่าง
อ๋อ เด้อ ถ้าว่าเฮือนแล้วมันยังแล้วก่อแล้วยังจะเป็นสีแดงอยู่เฮือนกันเนาะ <laughs> ก็หยอกว่าหัวกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ ไปไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
หลังกะสีเพิ่นป้อเด้อ ระวังเด้อเนาะ พอช่างเพิ่นเฮ็ดไว้ไม้ตกใส่หัวเด้อเนาะ อันนี้สิแม่นแผ่นยาวมันนี่เนาะ แผ่นหลังใหญ่
เวียงเอ้ย ยามว่าเขาไม้ค้อนแม่นยังเขาหลุดตีนหลุดมืออะนะ
<laughs> เออ แม่นแล้วเนาะ ผมทางช่างมันกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย เออ
โอ้ย คัก
คัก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  อ๋อ
พากันนอนอยู่นี่
หลังกะสีแดงคักก็ดีเนาะ อันนี้ก็
เออ ไว้คนหนึ่งต้องกักไว้มื้อแลง
ไม้เซล่า
คักสร้างไว้มื้อแลง
จักตับนี่ จักปึกเอื้อยนี่
อันนี้เขาเอิ้นปึกหนึ่งบ่
ปึกหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่
10 ปลายพุ่นจังเนาะ
เจ็ด แปด เก้า 10 11
11 ปึก
โดย
อ๋อ 11 ปึก
จนเบาหมดอะดิ
โย
10 ปลายล้านเพิ่นเว้าหั้น เอื้อยบ่ฮู้เลย
10 ปลายล้านบ่
น้องเดือนคิดว่าล้านห้า
ป๊า หลังกะสี Amazing เนาะพี่น้องเนาะ น้องเดือน น้องเดือนคิดว่าล้านห้า
แม่น
ทั้งเบิดนี่บ่
แม่น
ป๊า <laughs> โอ้ย เราก็เนาะ ลึกใส่เท่าไหร่บาทนี่ 10 ปลายล้าน
15 ล้าน
โอ้
480,000
บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น โอ้ อันนี้เป็นหลังข้างหน้ามันเนาะ
แม่น
ตัวแผ่นน้อยนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
นี่แผ่นใหญ่ โอ้ แต่หลังกะสีเพิ่นนี่กว้างเด้นี่เนาะ
โดย
หน้าเมตรปลายพุ่นเด้นี่พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ หนาคักอีหลีเอ้ยนี่นะ
หนาเนาะ
หนา หนา หนา
โดย ถูกใจเลย ซื้อก็ได้
คักคักคัก มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มื้ออื่นได้เห็นเพิ่นขึ้นมุงแน่นอนมื้ออื่นนี่
แม่น
ทางเวียงกับน้องเดือนก็สิได้เห็นมื้ออื่นนี่แหละ พร้อมกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มื้ออื่นก็สิขึ้นมาติดตามอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มาลุ้นมาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้ออื่นนี่จักเพิ่นสิมุงก่อนบ่ คือสิใส่ไม้นี่ก่อนแหล้วเนาะ
จักแล้ว เอื้อยก็บ่ฮู้คือกัน
อันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปเนาะ
โดย
แต่ละขั้นแต่ละตอนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ทางช่างเพิ่นยังเฮ็ดตัวนั้นอยู่
โดย
แต่ว่ายันมุงบ่จักแล้วก่อนเนาะ มุงก่อนคือลบก่อนแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าลบอัดทวนเพิ่นก็ยังทันแล้วได้เนาะ เพิ่นต้องถ่าไม้เซล่ามาก่อนพี่น้องเอ้ย
ไม้ลอกไม้แรงก็มีคลิกหลัก
อยากย้อนแสงหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแสงตะเวนส่องมาพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่แล้วก็ยาวเติบเนาะ ตัวยาวนี่เนาะ มีอยู่ประมาณอยู่ 9 เมตรพุ่นจัง 8-9 เมตรเท่านั้นพี่น้องเนาะ
ตัวนี้คือสิแม่น 9 เมตรบ่หรือ 10 ปลายบ่
ประมาณอยู่ 9 เมตรเนาะ อันนั้นสิเป็นตัวหยังว่าลบบ่ให้ได้นะ
โดย
แม่นพี่น้องเนาะ เออ ลบขอบมันนั่นแหละ
แม่น
เพราะว่าเป็นบางหลังก็บ่ได้ใส่เลย
อ๋อ
แต่นี่สั่งให้พิเศษแบบใส่ให้แบบ
งาม
นั่นเลยเด้นี่ แม่น
บางหลังบ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่
เฮือนมีตู้พัน
เฮือนตู้พันใส่ มีสองหลังนี่แหละมานี่ใส่ แต่เฮือนน้องตาอยู่บ้านก็บ่ได้ใส่ แต่ว่าอันนี้เพิ่นว่ามันให้มันงามอีกกันได้ มันเลยจัดสั่งให้เลยของว่าแสนน่ะเนาะ <laughs> อยากให้น้องเดือนได้งามพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอหลายๆ ดีใจเนาะ โดย
จัดให้เลย
ไปนั่งอยู่ฮ่มปะ บ่ไปนั่งบ่
น้องเดือนบ่ได้หดผักบ่มื้อนี้
หดอยู่
หดอยู่บ่
ไปหดปะ
ไปพี่น้องไปหดผักก่อน หดผักไปนำเพิ่นว่าเนาะ
โดย
เพราะว่าค่ำแล้วเนาะพี่น้อง หดดอกช่างมันก็เพิ่นอยากอาบน้ำได้บ่จัก <laughs> มันฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แป้นคิดว่า
อันนี้ โอ้
ตะวันเจาะใน
สิเตรียมใส่ไม้เซลล่านะเนาะพี่น้องเนาะ ทางน้องเดือนเพิ่นก็สิมาฮดผักนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
นั่งเบิ่งสร้างพู้นแล้วดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
ว่าง่ายก็นั่ง
โอ้ย เพิ่นย่านทาง ย่านเฮือนเพิ่นขี้ร้าย
<laughs> โอ้ บ่ฮักดอกเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ถอดไม้งามนี่เนาะ
อันไหนล่วงอันไหน
บ่หักดอก มันเหนียวเด้อันนั้น โอ้ เหนียวจะมันหักเนาะ ใส่บ่ได้เลยบ่
มันแบบเดียวแบบเดียวกับกระเบื้องเลยนะเนาะ
หักนี่อ่ะ
มันบ่ได้ว่าเอาแข็งเข้าบ่ได้เนาะ เด้อ น้องเดือนเพิ่นก็ฮดผักพี่น้องเนาะ
นี่แหละ
น้องเดือนบ่ได้มีแบบว่า
เชือก เชือกดึง
อันกระโปะบ่ ฮดสิบ่ มีใส่มือซะเอาเลย โอ้ บ่ได้เฮ็ดเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
อ้ายก็ร้อน
ยังผักบ่นั่นกะ
แม่น ผักหวาน
ผักหวาน โอ้
บ่ใส่ บ่ใส่ เอาแป้นมาใส่มื้ออื่นไปแล้ว ตอกใส่แป้นอยู่ลุ่มก่อน บ่ได้นี่ เช้าๆ นี่แนวมัน
เจ้าว่าจะอยู่เจาะ
เอาไม้ขึ้นเนาะพี่น้อง
แล้วคือเจาะที่หัวแป้นนั่น
งามเลยบ่คะ
จบแล้ว จบ
เป็น แน่ แน่
เออ ตรงนี้เจาะตรงนี้ได้ เจาะฟันได้ เจาะแป้นเลย
เออ ดูบ่
เจาะแป้น
เจาะแป้นหล่อ
เออ เจาะตรงนี้อยู่เนาะ
ไม่ยอดโดนเจ้าเจอปันลมเมื่อกี้โดนเจาะได้
ไปเจาะพัดลมกี่ตัวตรงนี้นึงกี่ เออ เออ
อัดทวนพี่น้องเอ้ยเนาะ อัดทวนอยู่ ถือว่าดีมุกดีใจครับ ทั้งเอื้อยเวียงกับน้องเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้ซอยทางเพิ่นเข้ามาพี่น้องเอ้ย ตกค่ำยามแลงกับทางน้องเดือนก็หดผักเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ผักบัว ผักอันนี้มันออกดอกแล้วนี่เนาะน้องเดือน
แม่น
ผักหอมเนาะ
แม่น
หอมเปพี่น้องเอ้ย หอมเป ก็น่าสิเป็นมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิได้มุงหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ของกล้องน้องเดือนนี่แฮงเนาะ เอาคือว่านั่นน่ะอยู่มันหักบ่
แม่น
หักแล้ว
แม่น หัก บ่ได้ลุก
บัดนี้จับเอาสิเลย
แม่น
อันโตที่หัวนั่นซะ
ยังอยู่
ยังอยู่
โดย จักว่าถืกน้ำดุเนาะ ก็เลยหัก
มันแบบกาวออกบ่ คือได
บ่ได้ออก
หัก หักคาเลย
โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าอันนั้นน้องเดือนนี่เก็บไว้อยู่
เก็บไว้
โอ้ เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
มันต้องตัดแล้วก็เอาตัวเก่ามาทบใส่ แต่ต้องใส่กาวก่อนจึงได้พี่น้องเนาะ
โดย
เอาว่าน้องเดือนปล่อยมันบ่ลงบ่
ก็บ่ได้ลง
เอามันดันขึ้นเนาะ
โดย แต่ก็กลางคืนก็มัดไว้อยู่
มัดไว้อยู่
แม่น แต่กลางเว็นเฮายุ่มมืดๆ ก็เลยบ่ได้มัดไว้
บ่ได้มัดเนาะ
โดย ย้านมันลงเด้
ย้านมันลงนะพี่น้องเนาะ
โดย
ทางน้องเดือนถือว่าหดผักเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ ผักใกล้ๆ น้ำใกล้ๆ เนาะ ยังโพนพุ้นแม่น แม่นบ่โพนนั่นกะ
แม่น
ยังโพนนั่นพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหดไปเรื่อยๆ ผ่านน้องเดือนเพิ่น นะ ก็โอเคทางน้องเดือนเนาะ ทางน้องเดือนหดผักไปต่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งช่างเพิ่นก่อน เฮ็ดสังกะสงกะสีเพิ่นนี่แหละ
ยิงเลยสิมือ
เพิ่นสิได้ใดน้องเอ้ย วัดก่อนบ่
โอ้ ให
ญ่คักก็ดีเนาะ หลังสีเพิ่นเนาะ
ค่อยๆ เด้อ ใจเย็น เจ้า ไปเจาะเลย
มาตรังยังมีชีวอยอ
ช่างนี่แบบบ่ฮ้อนแดดเนาะ ช่างนี่เนาะ <laughs> ช่างบ่ฮ้อนแดดนะ บ่ได้ใส่หมวกเลย
ให้แต่มอมไว้เจาะเจาะให้มอมเลย เจาะเจาะปันนั่นนี่ปันดง
เจาะกันปันเรื่องมันตะบนไม่จะดี ดากาลาบเจาะกันเล่นเกินนั่นล่ะ
สัญลักษณ์
เฮ็ด ขึ้นรอแฟนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
ในคันตาไอ้ที่เจาะนางลานอยู่ในติไม่บนเอาคลุกไป
เออยอ กระทั่งเจาะให้ไว้ เอ็นโนก็ปาดอย่างนี้เนาะ
แต่รอมก็รู้
เรียนปาดเอาครับ เพียงเด้เด้
มันยังบ่เทิงก็เม็ดหนึ่งอะ ฮอดเม็ดหนึ่ง
เออ ให้มัน
กายบ่
ให้มันกายได้ ให้มันเพียงลังอันดังมัน
บ่แล้วเนาะ
เขาไม่ได้มันเลี้ยงซื้อมาปั่นเปิดเลย
ไม่ใหญ่มือกี้ก็ขยาพัดได้
อ๋อ บ่ได้แม่นเอาสีแดงนุ่มๆ เลยเนาะน้องเดือน <laughs> เออ โอ้ <laughs> เด้ โอ้ หนาคักก็ดีเนาะพี่น้อง อันเด้ งามเลย โอ้
เส้นอยู่พุ่น
ประมาณ 10 15 บ่ 15 หรือ 20 ประมาณอยู่ 20 เนาะ ลงไป
คันมัน 20 เลยอยู่บ้านเขาตัวนี้มันลายโพด
อ๋อ
ตัวร้อยเลยบ่แซ่บเลย
แม่น เอาประมาณจัก 15 เนาะ 15
เฮาก็ไล่ 15 หั่น
เออ 15 เนาะ
เฮาก็ไล่ 15 เออ
เออ มันก็บาดมาปั่น
ล่าง
เอาก็ขึ้นลองเบิ่งแผ่นหนึ่งพี่น้องเลยเนาะ โอ้ คักหลายพี่น้องเลยเนาะ มื้ออื่นนี่คือสิเห็นคักกันยัง
โอเค ไม่แหกละป้านอะไร
ตกลงเลยบ่
นี่แหละ พยาก็ได้
ได้ ได้ เวลาก็ตัดตัวนั้นโอบใส่นี่
แม่น
ข้างมันหั่น
โอบข้างใช่
แล้วก็หยิบใส่ไม้มัน ยัวตัวนอกนี่ ได้ซากแล้ว ซากแล้ว มีแต่เจ้าขีดบ่อนสิยัวบ่อนดังมันหั่น ขีดแล้วดึงขึ้นมาให้มันเพียงกับลังดังพี่
เออ ดังดัง
อันนี้มันลาม
ใกล้ๆ นี่ก็ใกล้นั่นแหละ เห็นไหม หลัก
ยาวโพด
ก็ไกลเบี้ย
บ่ต้องเห็นตรงที่ข้างในอ่ะ ต้องคนเดียวมาละให้
อะไรนะ เขาสิติมันจริงอ่ะ
ก็ถือว่าขึ้นไปลองแผ่นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ ถือว่าหลังสีทั้งน้องเดือนเพิ่นก็มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ดีมุกดีใจนำน้องเดือนเพิ่น ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเราสิไปหาทั้งน้องนงอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ได้หลายคือเห็นเพิ่นหดผักหดหยังอยู่กินนี่เนาะ หดแล้วล่ะบ่ทางน้องนงนี่เนาะ เห็นหิ้วถังหดผักอยู่เมื่อกี้นี่ จังไดล่ะ เบิ่งก่อน หดแล้วล่ะบ่นี่ โอ้ ผักน้องนงนี่งามเด้นี่ ผักบุ้ง ผักบัว พี่น้องเอ้ย ไปทางใดเบิดละ สมออยู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ย เห็นจักคนบ้าน ปบเบิดแล้วบ่ ย่านโจรปบเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หาไผก็บ่เห็นบ้าน โจรเอาไปแล้วบ่จัก อ้าว ยังน้องแหน่เนาะอยู่นี่เนาะ สบายดีน้องแหน่
โดย สบายดี
เออ นึกว่าโจรเอาไปแล้วนะ
<laughs>
เออ เขาอยู่ในพุ่นบ่
โดย
พัดเอาลูกนอน
โดย น้องเด้
บ่ฮู้เด้ ทางอ้ายมาก็บ่เห็น โจรเอาไปแล้วบ่จัก <laughs> คือเห็นเพิ่นหดผักอยู่พ่อมา เพิ่นมีธุระไปบ่ เห็นเพิ่นหิ้วน้ำหดผักอยู่กี้นี่ เพิ่นหดแล้วแล้วบ่นี่ ยังอยู่เลยเนาะ ยังอยู่พี่น้อง บักพริกพายเพิ่นยังอยู่เด้ เออ งามได้พริกนี่เนาะ
นี่ก็แบกินสองเทื่อแล้ว
เออ แบ้ได้นี่
อันนี้แบ
เออ พยายามให้มันเข้ามาได้เนาะ แบ้มากินเลยก็เลยเอาขี้แบ้มาใส่เลย โอ้ กินอยู่นี่ ขี้อยู่นี่เลยนี่ เออ พริกนี่งามเด้อพี่น้องเด้อ แต่กี้เห็นปลูกบ่ได้มันแตกใบแตกหยัง เฮาใส่ฝุ่นให้หยังก็งามเนาะ
โดย
บ่ใส่ปุ๋ยอีกเทื่อบ่
บ่ ผักก็คือกันบ่ได้ใส่ปุ๋ย
มีแต่ใส่ฝุ่นธรรมดาเนาะ
โดย
ว่าง่ายก็ปลอดสารพิษพี่น้องเลย บ่ต้องห่วง บ่มีฝุ่น มีแต่ฝุ่น บ่มีปุ๋ย บ่มีเคมีฮะ ว่าง่ายก็ เออ ตกค่ำตกเย็นมาแล้วก็ถือว่าพากันหดผักหดหยังพี่น้องเนาะ
โดย
หดผักก่อนเด้ ยังทันหดเด้นี่
ยังบ่ทันได้หด
ยังอยู่เนาะ อันนี้สิเป็นเบี้ย เบี้ยหยัง เบี้ยหมากอึบ่ คือหยัง เบี้ยหยัง
โดย
แม่นบ่
โดย
อึเนาะ
หมากถั่ว
โอ้ หน้านั่นกะบงไม้ได้นะ ผักบัวเนาะ
โดย ผักเทียม
ผักเทียมบ่
โดย
กระเทียม
โดย
เออ ตอนแลงนี่พากันเข้านอนบ้านบ่
โดย นอนบ้าน
เออ เข้านอน
ย้านแต่เมื่อคืนนี่แหละ
ย้านแต่เมื่อคืนนี้
โดย นอนบ่หลับคืนนี้แหละ
นอนบ่หลับเลย
โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องแหน่เพิ่นว่ามีโจรเข้ามาหาเมื่อคืนนี้ก็นอนบ่หลับเลยพี่น้องเอ้ย มื้อแลงนี่เพิ่นสิเข้าไปนอนอยู่ในบ้านก่อน เพิ่นย้านมีมาอีกเนาะ มาอีกจักเพิ่นสิมาแบบใดเนาะ น้องแหน่
โดย
จักสิมา ถ้ามาเมื่อคืนนี่ก็ยังว่าแล้วไป ย้านบ่มาอีกบัดนี้โวยวายอีกพอแฮงแล้วเนาะ
โดย
อยู่แต่กับลูกสองคนซ้ำพี่น้องเอ้ย ว่าง่ายกับบ่อนเฮานอนก็มันบ่มีความปลอดภัยหลายปานใดเนาะ
ถ้ามีไฟนำบ่
เออ ถ้ามีไฟมีฟืนก็ยังไคอยู่พี่น้อง โดย อันนี้ไฟก็บ่มี ไฟก็มีแต่ว่าใช้แต่ก็พอดึกๆ มาก็เบิดเนาะ
โดย น้องๆ โหดคัก น้องๆ
เอาแล้วแล้วบ่
เผ็ดยังอยู่
น้องๆ มาใส่กินนี่ ปูดปิดออกมาแต่ในห้องพู้นเลยเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ จะโหดผักแล้วบ่ ยังบ่แล้วอยู่ แถวนี้เจ้าบ่ได้โหดบ่ น้องไหนว่าเจ้าลืมเลยนี่ <laughs> นี่ทางนี้ ทางนี้ นี่ทางนี้กันเนาะ แม่นบ่น้องแหน่
โดย
โอ้ เจ้า <laughs> อยากแล้วไวเด้นี่เนาะ
แล้วแล้ววะ
เออ ทางน้องมาแล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวทางเอื้อยผู้มาเบิ่งเบิดยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย <laughs> บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ มาหดใหม่ เพราะว่ายังบ่ค่ำเด้
อันนี้ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้
ผักบัวนี่ได้ โอ้ ถือว่างามเนาะ
แล้วเฮาหดแต่ละมื้อก็สับสับสับ
โอ้
ให้น้ำมันเข้าตีน
อ๋อ บ่ให้น้ำซึมหาฮากเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้ โดย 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 ปลูกไว้เฮียพี่น้อง พอได้กินเนาะ ผักบุ้งผักหยังเพิ่นก็บ่พลาดจักเทื่อแล้วนี่ ผักบุ้งทันได้กินจักเทื่อบ่
อันนี้ก็เพิ่นเอาเด้
หึ อันน่ะผู้ที่โจรมาเอาบ่ โอ้
ผัก
ขโมยผักเจ้าอีก
โดย เราเอาเต็มมือเต็มมือ
โอ้
เขาเอาก็เราช่วยอยู่ เราบ่ได้เฮาฮู้
โอ้
เราเอาเฉย ถ้าเราอยากกินเลย เราอยากได้เลย
กลางเว็นบ่เพิ่นมาเอาตอนน่ะ
โดย
โอ้ มาเอากลางเว็นเลย ตอนค่ำแลงๆ เนี่ยเนาะ โอ้ ทางน้องนุ่งบ่ได้น่ะ เอาแนวน่ะที่ตักนั่นบ่ ต้องซื้อบัวเนาะ แบบเนาะ ถ้ามีบัวคือสิดีพี่น้องเอ้ย บัวมาหดจวดจวดด้วยเนาะ ทั้งกับกระโปะ เฮาเจาะกระโปะเอา เฮ็ดเป็นฮูน่ะ จอกจอกไว้น่ะ
แล้วก็ลืมเลยทางเพลง
เออ ลืมแล้วนี่เนาะ สองอันนี่เนาะ สามบ่ได้เนาะ ฮะ <laughs> หลายให้น้องลุงว่าเนาะ คุ้นคุ้มนั่นกะ โอ้ บ่พอ เอาเลย พอใหม่ๆ ได้เนี่ยเนาะ แสดงว่าบทนี้ อันน่ะ ทางอาจารย์บ่ได้แบบ บ่ได้เตรียมพร้อมเนี่ย นี่ อันนี้แต่งเองเนาะ เฮ็ดเองเลยเดี๋ยวนี้ ถ้าว่ามีนะแบบ อันน่ะ มีตู้หรือว่าเปิดสายปาร์ตี้นี่คือสิว่าเนาะ
อ้าว ก็อาจารย์พรลำตังไว้แล้วก็สั่งให้อาจารย์เปิดตู้
สายปาร์ตี้เลย
โดย
เต้นไปเพิ่นเลย หาทางน้องเพิ่นให้เนาะ
โดย
หาน้องเพิ่นก่อน โอเค พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าคลิปนี้ก็ถือว่าอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็ค่ำแล้วพี่น้อง ทางบ่าวเผยก็จะได้ลาพี่ลาน้องกลับซะก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าค่ำแล้วเนาะ เพื่อเดินทางเมือพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้ก็ โอ้ย ลมแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ เดินทางทางแดงขี้ฝุ่นนี่เต็มเบิดเสื้อผ้านี่พี่น้องเอ้ย นะ ก็ถือว่าบัดนี้ก็แล้วเนาะน้องนุ่ง เออ หิ้วเอาพี่น้องเอ้ย บ่ได้หาบเนาะ หิ้วเอาเพิ่นก็ได้เนาะ มีอันเดียวเนาะ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวบุญเผยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าหรือว่ามื้อต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จะได้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้ว เพราะว่าพบพ้อกันมื้อหน้ามื้อต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี บ๊ายบายเนาะ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย โดย โอเค กลับแล้วน้องนุ่งเด้อ
โดย
สบายดีเด้อเนาะ
โดย สบายดี
โดย